อุ้ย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 ปลาหยังนี่โอ้ยคือแห้งดีแท้ มาถึงไม้แล้วครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องผมที่บันบึงครับ พาพี่น้องออกไม้ครับ เมื่อออกไม้โดนแล้ว ติดงานครับ พา มาคล้องครับลงคล้อง คล้องหลังปลาอ่อยครับ เมื่อคืนเห็นฝน ฝนลงนิดหน่อย โมแห้งบนใดเพื่อปลาลอยครับ พาพี่น้องว่างพร้อมพาพี่น้อง ออกไม้ นี่แหละครับไม้ถึงแล้วไปลุยกันเลยครับเพื่อเป็นการลดเสียเวลาไม้สวยอยู่ครับ นะครับ โดนครับโดนพี่น้องโดน ยิงไปแล้ว เห็นแต่เงาอยู่ฝั่งตรงข้ามผมครับ ยิงไปแล้วยิงไปแล้วแห้งดีครับ ปลาอย่างไอ้ซ่อนหรือไอ้โดรุง เบิ้งครับ คือสั้นแต่ปลาเสียวขึ้นแนวเลย ตัวสวยบ่ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาหยังนี่โอ้ยคือแห้งดีแท้ ไม่รู้ว่าโดนเต็มหรือไม่เต็มครับ กลัวโดนมิน ลึกแท้พี่น้องที่ลงไปได้อยู่บ่เลย ทางลงไปได้บ่ แต่ละทางเพิ่นเคยลง โอ้คือสั้นแท้ คือสิลงไปได้ เฮ้ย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 ยังบ่หมดแห้งอีกอยู่ โดนจังน้อยครับพี่น้องสาดจังน้อย อืมอืมโอ้ยคุณ ปลาหยัง ปลาหยังพี่น้องปลาหยัง เดี๋ยวเขาไป เบิ้งข้างในมาครับ เดี๋ยวลงเขาไปทางปลากล้วยดีกว่า นี่สิลงได้มันนี้มันสูงพี่น้อง สั้นครับ ลงไปได้บ่ บ่รู้ว่าปลาอีหยัง เห็นแต่ดำๆครับยิ่งไปเลย มันสิลงได้อยู่ ลองเบิ่งกันนะ โอ้สั้นครับพี่น้อง ลงไปเลยในที่ขึ้นได้ปะที่นี่ ลงได้แล้วครับ โอ้ครับมองลงมองขึ้นมองยิ่ง สูงขึ้น ไปใช้ละปลาเรียนไปทางใดละไป ปลาเรียนไปทางใดอีก แห้งดีพี่น้อง แห้งดีถือหางครับ นี่เห็นโตละ ปลาหยังน้อเนาะ นะครับปลาช่อน ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ โอ้ ช่อนใหญ่ครับ มีน้ำถึงแห้งหรือไหม เป็นตัวดำๆนึกว่าไอ้ดู โดนหางพี่น้องเกือบมันบ่โดน มินมินอุ้ยดึงบ่ได้ดึงบ่ได้ ปอดพี่น้อง ใส่ไงครับ หมดไงเลย โดนหางน้อยเดียวพี่น้อง นี่ครับ โดนหางน้อยเดียว เมื่อมันห้อยยิ่งพร้อมบ่นี่ถึกยิ่ง แต่ว่าหลอดไปได้นี่ครับพี่น้องห้อยยิ่ง แต่ว่าหลอดไปได้ แบบนี้ ว่าหลอดพี่น้องเป็นไงเลย โลกลัวครับพี่น้อง ขึ้นไปเบื้องบนครับ ขึ้นไปข้างบนสีเด้อครับปลาพี่น้องตัวนี้ นี่ถือหางน้อยเดียวพี่น้อง นี่ ถือหางน้อยเดียวครับ โดนหางนิดเดียว แต่ว่านี่เป็นก็ยังห้อยโดนยิงครับ ห้อยบุ๋มบุ๋มคือห้อยโดนยิงแต่ว่าหลอดมาได้ จานไงครับ โลกลัวครับพี่น้อง เกือบสองคนละ เนี่ยครับ ของไง ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่วันสิบ ว่าโดนครับยิงด้วยไก่วันนี้แต่ดำๆย่างมังครับ ติดตามกันต่อครับพี่น้อง ไม่เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ทำคลิปต่อๆไป โดนครับโดน โดนกระโดดเลย ปลานิลครับปลานิลปลานิล ปลานิลครับปลานิล โดนครับโดนพี่น้องโดน ไม่รู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำเลย เห็นตั้งงอๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ดึงเลยดีกว่าเดี๋ยวหลุด นี่โดนหางน้อยเดียว ตัวสวยครับตัวสวย อ้วนตับเลยพี่น้อง อ้วนตับเลยยังสวยอยู่ ครับขออนุญาตเก็บปลาครับ ขึ้นไป เก็บปลาข้างบน จากผมนี่ช็อต มาสองแต้มนะครับ สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว ในความที่เงียบเงียบไปเลยพี่น้อง สองแต้มแล้ว ตามกันต่อครับ โดนครับพี่น้อง โดนโดน ใส่แบบรุ่นขนาดเมื่อกี้แล้วครับ เมื่อกี้ก็ขาดไปตัวนึงแล้ว เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ เก็บเล็กผสมน้อย ครับพี่น้อง ตัว ใส่ดีอยู่ครับใส่ดีอยู่ มีแต้มให้ ได้เบิ้งอยู่ครับพี่น้องมานี่ โดนแล้วไม่ได้ออกหมาย ก็มีแต้มกลับบ้านอยู่ สามแต้ม ตามมาต่อครับพี่น้องนี่ครับข้องหมายข้อง อืมครับพี่น้องสภาพไม้ไม้คลองครับ ไม้คลองไม้คลอง คลองนี่ใส่ง่ายก็มีอยู่ครับแต่มือท่านได้เจอเลย เจอใต้ช่อนละใส่ง่าย นิ่นมิจะใส่กำลัง แดดเดียวครับ ขนาดฝ่ามือ เมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยครับพี่น้อง ผมเลย ออกมาเบื้องไม้จักหน่อย เพื่อมันลอย บ่ได้ออกคลิปโดนบ่ได้ทำคลิปโดนแล้วครับบ่ได้ออกไม้โดนแล้ว เบื้องไปนำกันครับพี่น้อง สามครับ โดนครับ บ่ได้กดกล่องครับ ยิงก้อนเลย ปลาเกลือครับ ปลาเกลือพี่น้องปลาเกลือ ขาตัวใหญ่มากครับ ยิงรอดตัวใหญ่ ดีกว่านางหอย ครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วพี่น้อง ปลาเกลือปลาเกลือใส่ปลาเกลือ บ้าปลาเกลือขึ้นละแห้งดีแท้ปลาเกลือก็ได้ เก็บเล็กผสมน้อยครับ เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่แห้วแล้ว เก็บเล็กผสมน้อยไป อ้าว คือเขาไปฆ่าอยู่แบบนั้นละบัดนี้ โอ้ ฆ่าเลยพี่น้องมันลงไปเอาแล้วครับ ลงมาเอาแล้ว เออเออ สิตกน้ำซะละ ครับตัวปลา ติดเครื่องใหม่ ดึงบ่ขึ้น ติดเครื่องใหม่ครับพี่น้อง ครับ ตัว สวยๆอยู่ครับ อ๋อ ครับผม ขออนุญาตเก็บปลาครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวเวลากลับแล้วครับ สรุปผลงานครับ นี่จะหาง ได้ห้าแต้มครับ นินซีช่อนใหญ่หนึ่ง บิ๊กบิ๊ก ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปด้วยซ้ำนี้ครับพี่น้องสรุปผลงาน หาแต้มแล้ว ได้กลับเขาแล้วครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ